Are 55 and the nays are 45. The 60-vote threshold having not been achieved, the bill upon reconsideration is not passed.
รัฐบาลสหรัฐเข้าสู่ภาวะชัตดาวน์หรือการปิดดำเนินงานชั่วคราวหลังพ้นเวลาเที่ยงคืนวันอังคารเข้าสู่เช้ามืดวันพุธตามเวลาท้องถิ่น หลังจากสภาสูงที่สมาชิกพรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากถึง 53 เสียงจาก 100 เสียง ไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณระยะสั้นไปจนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนได้สำเร็จ เพราะขาดเสียงสนับสนุนขั้นต่ำ 60 เสียงเพื่อผ่าน ร่างงบประมาณนะครับทำให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ
The House has passed a clean, nonpartisan,
ต้องพักงานแบบไม่ได้รับค่า
continuing resolution to fund the government until November
ตอบแทน ขณะที่บริการสาธารณะภายใต้การดูแลของรัฐบาลก็อาจจะ
21st. The president
ถูกระงับจนนำไปสู่การเปิดสงครามน้ำลายของสองฝ่ายในที่
is ready to sign it. Senate Democrats,
ประชุมสภาสูง
they're standing in the way.
หลังจากพรรคเดโมแครตได้ผลักดันนโยบายการดูแลสุขภาพในการต่ออายุสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพที่ กำลังจะหมด
This is ready to pass right now.
อายุในช่วงสิ้นปีนี้ แต่ พรรครีพับลิ
This keeps the government open.
กันยืนยันให้พิจารณาประเด็นนี้แยกต่างหาก
This funds the government and protects federal workers and the American people.
ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดี สหรัฐเคยขู่ว่าภาวะชัตดาวน์จะสร้างความเสียหาย เช่นการตัดลดเจ้าหน้าที่หรือโครงการที่พรรคเดโมแครตคอยสนับสนุนมาตลอด ตามปกติกิจการสำคัญในสหรัฐก็จะยังดำเนินต่อไปได้ครับ ครอบคลุมด้านความมั่นคงการจราจรทางอากาศไปจนถึงสาธารณสุข แต่บางหน่วยงานอาจไม่ได้รับค่าตอบแทนเป็นการชั่วคราว ขณะที่เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานที่ไม่ได้มีความสำคัญก็จะถูกพักงานไว้ชั่วคราว
They're taking a risk by having a shutdown because of the shutdown, we can do things medically and other ways, including benefits. We can cut large numbers of people out. We don't want to do that, but we don't want fraud, waste, and abuse.